สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ 25 ตุลาคม 2566 นะครับฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับฮานอยเฉพาะกิจนี้จะออกเวลา 4 โมงเย็นนะครับ 4 โมงเย็นของ4ถึง 4 โมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง Vip tammada ก็ จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ มาชมกันได้เลยนะครับแทนคำขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะจะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ วันที่ 25 ตุลาคม 2566 วันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับสีเขียวนะฮานอยเฉพาะกิจออก 4 โมงเย็นถึง 4 โมงครึ่งเด่น 3 4 5 นะครับ 3 4 5 นะ 3 4 5 เน้นที่ 3 กับ 4 ลูดวิ่งเท่านั้นนะครับส่วนชุดวิน 8 9 0 1 2 ลอง 4 นะครับ 3 8 8 3 3 9 9 3 3 0 0 3 3 2 1 1 3 3 3 2 2 3 คือชุดวินชุดเจาะนะอันนี้นะ 4 8 8 4 4 9 9 4 4 0 0 4 4 1 1 4 คือชุดเจาะนะครับส่วน 5 คือตัวรองตัวรวยนะครับประมาณนี้นะครับส่วนชอบตัวไหนก็จัดไปเลยจัดไปเลย เดินนะครับตรงนี้นะ เด่น 3 4 5 นะครับเน้นที่ 3 กับ 4 นะ รูดนะครับเป็นหลักนะ3 กับ 4 เป็นหลัก ครับส่วนชุดวินนะครับ 8 9 0 1 2 4 นี่เป็นทางเลือกนะครับเก็บนะครับ 3 8 3 9 3 0 3 1 3 2 4 8 4 9 4 0 4 1 4 2 นะครับอันนี้คือชุดเจาะนะใครชอบเจาะก็จัดไปนะครับ ส่วน 5 นี่คือตัวทางเลือกนะตัวรวยนะครับตามนี้นะครับใครชอบ 5 ก็จัดไปเน้นที่ 3 กับ 4 นะครับรูดวิ่งนะ ส่วนชุดวินก็ตรงนี้ส่วนชุดเจาะก็ตรงนี้นะครับประมาณนี้นะครับเลือกเอาอันใดอันหนึ่งนะครับอย่าเอาทั้งหมดนะ ไม่ใช่นำเสนอ3อย่าง 4 อย่างนะครับไม่ใช่เอาหมดนะครับให้เลือกเอานะเคยหากินแบบไหนก็หาก็กินแบบนั้นว่างั้นเดี๋ยวพูดง่ายๆประมาณนี้นะครับ ครับจดเอาเลยครับ ตามนี้เลยนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ ตามนี้เลยประเทศเวียดนามนะเนี่ยประเทศเวียดนามนะครับ ครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ